ผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเซอร์ไพรส์ก็คงจะไม่ใช่ The Mix Master แน่นอน และผู้ช่วยพิเศษคนนี้คือ ใคร
ใครอ่ะ พี่ตุ๊กกี้เหรอ
คุณลิลลี่
ฮะ
เจฟซาเตอร์ครับ โอเคชอบทำชอบเรื่องอาหารไทย
ชอบกินมากรู้กินมาหมดแล้วครับในหมด
พอรู้ รู้จักชื่อเมนูกินมาหมดนะ เขาทำอาหารกลัวเขาไหม
ผมไม่กลัวหรอกเขาเก่งอย่างเดียวคือพูด
เรดวิชไปแล้วนะครับเจฟไปก่อนเลยคนแรก สุดๆเท่าที่ดูนะตอนนี้มีการแบ่งทีมนะฮะ
นี่คือภารกิจที่ 4 ของเหล่าผู้เข้าแข่งขันทั้ง 8 คน กับการไขปริศนาถอดรหัสคำใบ้ พร้อมค้นหาหีบเนสกาแฟทองคำที่จะถูกซ่อนไว้ในที่แห่งนี้ ผมคือผู้เข้าแข่งขันคนที่ 9 ในภารกิจครั้งนี้กับรายการ The Mix Master ทีมชายท้าชน Presented by Nescafe Blend and Brew
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Mix Master ทีมใช่ท้าชน Presented by Nescafe Blend and Brew คุณผู้ชมครับนี่เป็นรายการ Reality Game Show นะครับที่เฟ้นหาความกลมกล่อมของแต่ละคน แล้วจับมา mix กันหาทีมที่ใช่มากที่สุด เพื่อพิชิตกับ 7 เกมที่ทางรายการนั้นจัดไว้ให้ทีมไหนที่สามารถเอาชนะได้นะครับจะได้รับรางวัลเป็นซองเนสกาแฟทองคำมูลค่า 500,000 บาทครับ ผ่านไปแล้ว 3 สัปดาห์ด้วยกันเดือดมากๆคุณผู้ชมครับตอนนี้การแข่งขันมีทั้งแพ้มีทั้งชนะและตอนนี้ทีม Green Rose นะครับนำอยู่ 2 คะแนนทีม Red Witch ตามอยู่ 1 คะแนนสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรผมกระซิบเลยนะคุณผู้ชมครับวันนี้พลาดไม่ได้เพราะมีตัวละครลับ คุณผู้ชมแอบเห็นแล้วนะแต่วันนี้ต้องติดตามไปตลอดทั้งรายการเลยแต่ตอนนี้ครับขอต้อนรับครับเราเซเลบริตี้ของเรานะครับทั้ง 8 ท่านครับเชิญ สัปดาห์นี้นะครับขอต้อนรับนะครับน้องโดมพี่นุ้ยแล้วก็น้องตั้มนะครับ วันนี้ผมบอกแล้วคุณผู้ชมครับสนุกแน่นอน แต่ทุกคนแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อกันมาโอ้โหเป็นไงฮะพี่นุ้ยครับวันนี้
เราต้องเคารพสถานที่นิดนึงค่ะ
ทุกคนนะแต่งตัวมาเมื่อกี้พี่นุ้ยบอกแล้วว่าให้เข้ากับสถานที่เพราะฉะนั้นวันนี้เกมการแข่งขันและการถ่ายทำของเราครับคุณผู้ชมครับเราถ่ายกันที่ มิวเซียมสยาม
ยิ่งใหญ่อลังการ
สถานที่แห่งนี้นะต้องบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่คนไทยทุกคนต้องมาการแข่งขันในวันนี้เกี่ยวกับ ประเทศไทยแน่นอน ไม่ง่ายนะผ่านมา3สัปดาห์แล้ว Mix Master สัปดาห์แรกคือ แอนนาเสือนะฮะ Mix Master สัปดาห์ที่2ครับคือ
คาริสาค่ะ
และ The Mix Master ประจำสัปดาห์ในสัปดาห์ที่3คือ คุณตุ๊กกี้นั่นเองซึ่งสิทธิพิเศษนะครับของ The Mix Master ประจำสัปดาห์นั้นคือการที่คุณมีสิทธิ์ได้เลือกหัวหน้าทีมทั้ง2ทีมก่อน งั้นหมายความว่าปกติแล้วพี่ตุ๊กกี้จะต้องมาถ่ายรายการกับเราแต่วันนี้พี่ตุ๊กกี้ติดภารกิจ ส่งมาเป็นภาพ VTR งั้นพี่ตุ๊กกี้จะเลือกหัวหน้าทีมให้เป็นที่เรียบร้อยครับไปชมเลยครับ VTR อยู่ทางด้านนู้นไป
ในนามของคนที่ถูกเลือกให้เป็น Mix Master ของ EP ที่แล้วขออนุญาตใช้สิทธิ์นี้เลยนะคะคนที่จะมารับไม้ต่อเป็นหัวหน้าทีมขออนุญาตเลือกทั้งสองทีมแล้วกันเอาสีแดงก่อนแล้วกันค่ะสีแดงคนจะรับไม้ต่อกับพี่ตุ๊กกี้ขอมอบตำแหน่งหัวหน้าทีมสีแดงให้กับ ดีเจนุ้ยค่ะ
ดีเจนุ้ยเป็นหัวหน้าทีมโอเค
ไปต่อนะคะมอบ ตำแหน่งหัวหน้าทีมสีเขียวให้กับปิงปองโชว์ค่ะ
ฉันคือหัวหน้าทีมสีเขียว
ในฐานะหัวหน้าทีมคุณมีอะไรจะบอกฝั่งนู้นไหม
วันนี้ Red Rich จะตีเสมอ Green Road ให้ได้ฮะ
คนแรกที่หนูจะเลือกเข้าทีม
มา
และหนูคิดว่าคนนี้มีทุกคนโกงคาริสาค่ะ
คาริสาครับ เอาให้จบนี้
เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ
เสียใจเลือกลูก
นุ้ยครับนุ้ย
ตรงเลือกลูกครึ่งอ่ะ
คนที่จะมาช่วยขอเช็คก่อนได้ไหมฮะว่า เขามีคุณสมบัติไหม
ไม่เอาไม่เอา
อาจารย์มา
อีนุ้ยบ้าเปล่า
เช็คแล้วมีฮะเอาตั้มฮะ
โอ้ย
อยู่ด้วยกัน
ปิงปองครับ
คนที่จะเป็นหัวสมองอีกหนึ่งคนคาริสา
หาคนที่เก่งภาษาไทยหน่อยเพราะไม่ได้เลย
ฟังนะคนที่เก่งภาษาไทยคนคนนี้เกิดวันเดียวปีเดียวเดือนเดียวกับสุนทรภู่ เขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงคงฉันกาบกอมมองคนเป็นโด่งดังคุณโดมค่ะ
ที่พูดเมื่อกี้จริงป่ะ
ไม่ใช่
ซึ่งคนเกิดวันเดียวกับสุนทรภู่คือ
<laughs>
และคนต่อ
ติดผู้ชาย
ไปที่หนุยจะเลือก
เลือกคนหล่ออยู่แล้วเลือกคนหล่ออยู่แล้ว
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> นี่เลย
น้องโก้ครับ
โก้เลย
ปิงปองครับต่อไป
คนต่อไปที่ฉันก็จะเลือก สำหรับคนที่ จงจำไว้ คนคนนี้อยู่ไม่ใกล้อยู่ไกลๆเลือกเอามาให้เละไปสบายจริงแอนนาเสือ เอาให้มันเละ เอาให้มันเละ
ตอนนี้เหลือใครเหลือพี่นุ้ย
แม่มาคาดิเดตแม่มาคาดิเดต
โดนใจมาก
ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงมา แต่ช้าก่อนพี่น้อง ผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเซอร์ไพรส์ก็คงจะไม่ใช่ The Mix Master แน่นอน
อะไรกัน
วันนี้คุณมีสมาชิกในทีมอยู่ทีมละ 4 คนด้วยกัน วันนี้เซอร์ไพรส์ของเราคือ เราจะเพิ่มผู้ช่วยพิเศษมาให้ 1 คน หน้าที่ของคุณคือต้องแย่งคนคนนี้ และผู้ช่วยพิเศษคนนี้คือ
ใครอ่ะพี่ตุ๊กกี้เหรอ
คุณลิลลี่
ฮะ
เจฟซาเตอร์ครับ เพราะฉะนั้นภารกิจแรกคือ แย่งชิงตัวเจฟซาเตอร์ครับ โดยนะหน้าที่ของทั้งสองทีมคือคุณจะต้องเล่นเกมถอดรหัสคำใบ้จะมีประโยคคำใบ้หนึ่งคำหน้าที่ของทั้งสองทีมคือคุณต้องถอดรหัสและแกะออกมาเป็นตัวเลข4ตัวด้วยกันทีมไหนก็ตามที่สามารถลงรหัสได้ถูกต้องถือว่าคุณได้เจฟซาเตอร์เป็นสมาชิกเพิ่มทันทีครับ โอเคพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วคำใบ้คือ
อะไรอ่ะ
ยกสยาม
ยกสยาม
อ๋อ2 4สมมติ7 5ต้องเป็นปีพศนี่แหละ
คำใบ้เพิ่มครับ สยามที่ว่านั้นหมายถึง
สยามสแควร์
จังหวัดประเทศไทยครับ
77 7 7
แล้วมันจะเป็น4ตัวได้ยังไงฮะ
ก็ ลองยกดูสิครับ
คือ4 49คูณ7ได้3 4 3 343
เร็วฮะเร็วฮะเหมือน
อะไรเร็ว
ทีมอะไรวะใช่ไหม ทีมเรดวิทตอนนี้เหมือนจะพอได้
พาผมออกไปทันที ออกมาก่อนออกมาก่อน โอเค
เจฟซาเตอร์
คู่คนละทีมเรา
ไปฮะ
ไปครับเจฟ
แต่อย่างน้อยนะยินดีด้วยกับทีมเรดฟิสนะครับได้เจฟ ซาเตอร์เป็นสมาชิกด้วยนะครับหนึ่งโอเค โอเคฟังนี้และภารกิจในสัปดาห์ที่ 4 นั้นคือ ค้นหาหีบเนสกาแฟทองคำให้เจอครับ
และภารกิจที่ 4 ในวันนี้คือการค้นหาหีบเนสกาแฟทองคำที่ซ่อนอยู่ในมิวเซียมสยามแห่งนี้ให้เจอ ทีมไหนเจอเป็นทีมแรกจะได้เป็นผู้ชนะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีทั้งหมด 14 ห้องนิทรรศการที่คุณต้องค้นหา เราจะมีลายแทงให้ทั้งหมด 5 แผ่น พวกคุณจะต้องเล่นเกม 5 เกม เพื่อแลกกับลายแทงที่จะนำไปสู่หีบสมบัติเนสกาแฟ และค้นหาให้เจอเร็วที่สุด
หัวหน้าครับ
ครับหัวหน้า
วันนี้มีความรู้สึกว่าเกมเปิดมาด้วยแบบการใช้ความคิดต้องคิดวิเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยเดาว่ามาที่นี่มัน action เยอะไม่ได้ อาจจะต้องใช้ สมองในการคิด
ซึ่งเราเนี่ยมีมาก
ใช่
ใช่
เจฟมีอยู่แล้ว
เจฟสวยแฟน
ไม่ได้เจฟมาเป็นตัวช่วยเนี่ย เราโล่งใจเลย
ไม่เอาอย่างน้อยๆอ่ะเรามีอีกหนึ่งมันสมองเพิ่มขึ้นมา
ใช่ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดเลยคือ 1 คาริสา เพราะ
โกงได้โกง
ไม่ได้สอบแรมใช่
ไม่คือเอางี้ดีกว่าถ้าคนที่น่ากลัวอย่างที่พี่นุ้ยบอกคือคาริสาใช่ไหมสมมติว่าได้ยินว่าโอเคหาเจอแล้วอ่ะเจฟวิ่งเข้าไปสอกคาริสาก่อนหนึ่งที
สอก
แล้วผมก็ได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์พอดีแล้วขอบคุณมาก
save คาริสาแบนเจฟ
เจฟมาโดน นี่ล่ะแค่มองหน้าคุณ ฉันก็รู้เลยว่าทีมเรามัน perfect mix กลมกล่อมลงตัว
จบแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเราต้อนรับสมาชิกใหม่ก่อนไหม
นี่แหละคุณดอ
ดีใจ
เป็นไงพี่ตั้งแต่แต่งงานกับพี่เมทันรู้สึกไงบ้าง
คนละโดมไข่หนู เขาบอกว่าวันนี้เกมที่เราจะต้องทำอ่ะคือเราจะต้องหาแผนที่เพื่อต่อเวลาในการใช้
ต้องทำลายแทงหนูว่ามันต้องเกี่ยวกับภาษาไทยไหม
แต่ละเกมต้องเกี่ยวกับภาษาไทยหรือความเป็นไทย
หนูลำไทยได้
นะไหนดู
skill สิ
ปึ๊บปึ๊บจีบ
ปักแล้ว
ปั๊บ ปึ๊บสวยอ่อนช้อย
อ่อนช้อยมากครับหนู
โมโหทำยังไงโมโห ปึ๊บ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งทักษะความสามารถความเป็น perfect mix กลมกล่อมรวมตัวมันจะทำให้เราไปถึงเส้นชัย มา
เกมที่ 1 ช่างไม่ช่วย กติกาทั้งสองทีมต้องเลือกสิ่งของในห้องไทย only แล้วต้องนำมาชั่งน้ำหนักให้ได้ใกล้เคียง 10 กิโลกรัม ทีมไหนได้ใกล้เคียงที่สุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะในเกมนี้
ซึ่งเกมนี้มีกำหนดเวลาให้ 1 นาที ย้ำนะครับ 1 นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เอาปี๊บก่อนเอาปี๊บก่อน
คำนวณ10 โล
ไม่ใช่
ห้ามชั่งก่อนนะครับ คุณใช้ความรู้สึกของคุณกะน้ำหนักให้ดีครับ
มันสุทธิปี๊บเป่าเท่าไหร่
ชั่งดีๆนะครับ ตอนนี้มีเวลาเดินอยู่นะครับ เวลาเดินอยู่นะ
ได้ อันนี้คือรวมแล้ว
นึกถึงข้าวสารโลนึงอะเท่าไหร่
ข้าวสารอะถังถุงหนึ่งอะ5 กิโล
เวลาเราไปเช็คอินกระเป๋าแล้วก็เอาของ
7 โลอะ
โล3 ขีด
เอาล่ะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าคุณได้เลือกของที่จะนำมาชั่งแล้วรวมกันให้ได้ 10 กิโลกรัมโอเค ทีมไหนก่อนครับ ทีมไหนก่อนครับ
ทีมหนูก่อนได้เลยค่ะโอมา
10 กิโล อันนี้หนูคิดว่าเท่าไหร่
อันนั้น2 โล2 โล2ขีด
พี่ลองเอานี้สิอันนี้เท่าไหร่ สีมันต้อง balance
โอเค ฟังนะ อันนี้คิดว่ากี่กิโล
2 โลกว่า
2 กิโล
กิโล
ดูนะ ดูนะ อันแรกนะ
3
โล
เป้าคือ
โล3
2 โลนะครับ ป้ายฮะ ดูนะ พร้อมแล้ว
2 3
ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมแรกนี้ ติดตามชมกันช่วงหน้าครับ